ท่ามกลางสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมี ความไม่เท่าเทียมทางโอกาส ปัญหาการใช้ความรุนแรง ส่งผลให้เกิดอาชญากรรม และการกระทำความผิดเป็นจำนวนมาก จากสถิติของกรมราชทัณฑ์จำนวนของผู้ต้องขังหญิงเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ และถือว่าเป็นจำนวนที่สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว ปัญหาที่หญิงเหล่านี้ต้องประสบเกิดจากความแตกต่างทางกายภาพ และภาระบทบาทความเป็นแม่ ได้สร้างความยากลำบากให้กับผู้ต้องขังหญิง และผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์เพิ่มเติมขึ้นไปอีก นอกเหนือจากการถูกจองจำให้ขาดอิสรภาพ ท่ามกลางความมืดมนยังคงมีแสงหนึ่งเจิดจ้า เปรียบเสมือนแสงไฟนำหนทางให้สว่างไสว ด้วยพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่งของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งขณะนั้นทรงรับราชการเป็นอัยการ และทรงสนพระทัยในกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะปัญหาของผู้ต้องขังหญิง ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะประทานความช่วยเหลือและกำลังใจให้แก่ผู้ต้องขังหญิง จึงทรงมีดำริให้ริเริ่มโครงการกำลังใจ หรือ Inspire Project เพื่อประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องขัง ระหว่างต้องโทษจำคุก โดยเริ่มที่ผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์และเด็กติดผู้ต้องขัง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ ทัณฑสถานหญิงกลาง กรุงเทพมหานคร ต่อมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรือนจำกลางอุดรธานี สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรือนจำกลางระยอง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรือนจำจังหวัดตรัง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรือนจำอำเภอฝาง ในช่วงแรก พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ประทานความช่วยเหลือด้านสุขภาพอนามัย โดยโปรดให้วิทยาลัยพยาบาล สภากาชาดไทย มาให้ความรู้ ปรับปรุงคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์ในการเตรียมตัวให้กำเนิด และเลี้ยงดูทารก นอกจากนี้ การฝึกวิชาชีพเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่โครงการกำลังใจ ให้ความสำคัญ โดยได้มีการนำวิทยากรเข้ามาฝึกสอนอาชีพตามความถนัดของผู้ต้องขัง เพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีวิชาชีพติดตัวภายหลังจากออกจากเรือนจำ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องผลักดันเรื่องการดูแลผู้ต้องขังหญิงในระบบราชทัณฑ์อย่างเป็นรูปธรรมจึงเป็นที่มาของโครงการ เอลฟี่ Enhancing Life of Female Inmates ท้ายสุดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีการนำเสนอนิทรรศการและผลงานที่มีความเป็นรูปธรรมของโครงการ เอลฟี่ ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ส่งผลให้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ให้ความเห็นชอบจากที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ หกสิบห้า ณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ นครนิวยอร์ก ภายใต้ชื่อข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำและมาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงหรือข้อกำหนดกรุงเทพ The Bangkok Rules ภายหลังจากที่ข้อกำหนดกรุงเทพประกาศใช้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงริเริ่มที่จะนำข้อกำหนดกรุงเทพมาสู่การปฏิบัติกล่าวคือได้มีการจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติงานได้แก่เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ศาลและอัยการเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปแนวทางที่จะดำเนินตามข้อกำหนดกรุงเทพอันนำไปสู่การประกาศสัญญาใจตะรุเตาขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ต่อมาสำนักงานศาลยุติธรรมได้ตระหนักถึงการพิจารณาพิพากษาคดีที่ต้องคำนึงถึงข้อกำหนดกรุงเทพมากขึ้นจึงจัดให้มีการแปลและพิมพ์หนังสือข้อกำหนดกรุงเทพเผยแพร่ในกลุ่มผู้พิพากษาอีกทั้งยังจัดการประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กลุ่มผู้พิพากษาในศาลภาคห้าสัญญาใจในส่วนของสำนักงานศาลยุติธรรมจึงเกิดขึ้น สำหรับการดำเนินงานของรัฐบาลในขณะนั้นได้เสนอให้มีกลไกระดับชาติที่จะรองรับการดำเนินการตามข้อกำหนดกรุงเทพโดยจัดตั้งสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย Thailand Institute of Justice หรือ ที ไอ เจ ขึ้นในขณะเดียวกันกรมราชทัณฑ์ได้มีการนำเอาข้อกำหนดกรุงเทพไปสู่การปฏิบัติในทุกเรือนจำและทัณฑสถานหญิงที่ปรากฏอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมเริ่มตั้งแต่ทัณฑสถานหญิงธนบุรีเรือนจำกลางราชบุรีทัณฑสถานหญิงสงขลาเรือนจำอำเภอเกาะสมุยรวมถึงในทัณฑสถานหญิงและเรือนจำที่เคยเสด็จเปิดโครงการกำลังใจไปแล้วก็ได้มีการติดตามตรวจสอบนี่คือสิ่งที่เน้นย้ำให้เห็นเด่นชัดว่าทุกหน่วยงานได้ประสานความร่วมมือและนำเอาข้อกำหนดกรุงเทพไปปฏิบัติอย่างแข็งขัน ตลอดเวลาที่ผ่านมามีเรือนจำเข้าร่วมการทำงานกับโครงการกำลังใจรวม สิบสาม แห่ง และแต่ละแห่งมีกิจกรรมที่แตกต่างหลากหลาย โดยมีองค์กรธุรกิจหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนเป็นจำนวนมาก เช่น การดูแลหญิงตั้งครรภ์ แม่ลูกอ่อน หรือเด็กติดผู้ต้องขัง การช่วยให้ผู้ต้องขังในเรือนจำใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ มีโอกาสทำงานที่ตนเองสมัครใจ ก่อให้เกิดพลังสร้างสรรค์ขึ้นในชิ้นงาน มีการคลายทุกข์ให้แก่ผู้ต้องขัง ด้วยการจัดกิจกรรมการช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย การจัดกิจกรรมพัฒนากายใจด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งรักและกรุณา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้พิพากษากับผู้ต้องขัง โครงการสอนการเขียนจากประสบการณ์ของผู้ต้องขังเอง จนมีผลงานออกมาตีพิมพ์ในท้องตลาดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงมีพระวินิจฉัยให้ขยายงานของโครงการกำลังใจให้เชื่อมโยงไปถึงระบบยุติธรรมทางอาญา เพราะจะช่วยให้เข้าใจประเด็นปัญหาของผู้ต้องขังในลักษณะแบบองค์รวมไม่แยกส่วน ส่งให้มีการสร้างความรู้และดำเนินการต่างๆ เพื่อช่วยให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมทางอาญาอย่างเสมอภาค จึงเป็นที่มาของการวิจัยเกี่ยวกับการเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาของผู้ต้องขังหญิง เช่น โครงการวิจัยชีวิตที่ถูกลืม เรื่องเล่าของผู้หญิงในเรือนจำ โครงการคำให้การของผู้หญิง ซึ่งถูกพิพากษาว่ากระทำผิดในคดียาเสพติดเป็นต้น นอกจากนี้ยังทรงมีพระวินิจฉัยในการดำเนินการที่เกี่ยวกับการอนุวัตตามข้อกำหนดกรุงเทพในเรื่องการใช้มาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงอีกด้วย และมีการเข้าไปให้ความรู้ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งการให้คำปรึกษาในคดีความต่างๆ สิ่งที่โครงการกำลังใจมุ่งมั่นต่อมาก็คือการส่งเสริมและพัฒนาให้เรือนจำเป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ การแก้ไขฟื้นฟู และการพัฒนาผู้กระทำผิดแบบองค์รวม เพื่อให้ผู้ต้องขังมีความเคารพในตนเอง มีความรักและความไว้วางใจในผู้อื่น มองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในการดำรงชีวิตที่พึ่งตนเองได้ โครงการที่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้ มุ่งเน้นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำและผู้ต้องขัง เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังแบบองค์รวม โครงการส่งเสริมความเข้าใจและปรับกระบวนทัศน์ในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง โครงการเชื่อมโยงผู้หญิงกับโลกภายนอก โครงการสร้างเส้นทางสู่การมีชีวิตที่ดี เมื่อภายหลังพ้นโทษ สามารถนำความรู้ที่ได้ในเรือนจำไปใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุข และเป็นการเสริมสร้างแบบอย่างของการใช้เรือนจำเป็นศูนย์การเรียนรู้แก้ไขฟื้นฟู เพื่อแสดงต่อนานาชาติตามข้อกำหนดกรุงเทพที่ไม่มีการเลือกปฏิบัติและมีมาตรฐานสากล ไม่เพียงเท่านั้น พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงตั้งพระปณิธาน ให้ผู้ต้องขังพ้นโทษ มีชีวิตดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน จึงทรงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางของโครงการกำลังใจในพระดำริ ในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในเรือนจำ ทรงมีพระดำริให้นำไปทดลองปรับใช้ เป็นการนำร่องในเรือนจำสี่แห่ง ประกอบด้วย เรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราด เรือนจำชั่วคราวแคน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ เรือนจำชั่วคราวดอยรางจังหวัดเชียงราย เรือนจำชั่วคราวเขาพลองจังหวัดชัยนาท โดยในปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่ผ่านการคัดเลือก และสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นรุ่นที่สามแล้ว จากความสำเร็จที่เกิดขึ้น ได้ผลิดอกออกผลเป็นคนใหม่ที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียง และเป็นแกนนำในชุมชนด้านเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
อยู่สังคมแล้วก็ คนในสังคมก็ยอมรับนะครับ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ แล้วก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบก็ลงทุนไม่มากครับ ใช้แบบบ่อดินเอา สิ่งที่เรียนรู้จากโครงการนั่นแหละนำมาใช้ อยากขอบคุณพระองค์ท่านนะครับ ที่ ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาที่นำไปสอนพวกเรา สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ แล้วก็เห็นผลด้วยครับ
ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างน้อยเราก็ก็ไม่ต้องใช้เคมีก็ประหยัดตัวนี้ไปเยอะผลผลิตก็ไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องมีสารเคมีตกค้างใช่ไหมมาถึงก็บริโภคได้เลยถ้าถามผมนะว่า กำลังใจเป็นยังไง ผมบอกได้เต็มที่เลยเต็มร้อยเลยกำลังใจผมเต็มร้อย จะสู้ต่อไป
แม้ข้อกำหนดกรุงเทพได้รับการประกาศใช้แล้วนั้น แต่พระภารกิจด้านต่างประเทศของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ยังคงไม่หยุดหย่อนเพื่อที่จะเผยแพร่และแสดงบทบาทนำในการนำเอาข้อกำหนดกรุงเทพไปปฏิบัติใช้ พร้อมทั้งเผยแพร่ออกสู่สายตาประชาคมโลก อาทิพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จเยือนสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อเข้าร่วมในพิธีเปิดการประชุมวิชาการประจำปี ของสมาคมอาชญาวิทยาแห่งเอเชียครั้งที่สี่ ในหัวข้อ พลังใจ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ทิศทางใหม่ของการวิจัยผู้ต้องขังหญิง ซึ่งเป็นการขยายผลโครงการกำลังใจในพระดำริ ไปสู่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางราชบุรี เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดกรุงเทพ จากนั้นในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จเยือนมหาวิทยาลัยมาลายา สหพันธรัฐมาเลเซีย เพื่อทรงเป็นองค์ปาฐกในหัวข้อ Benefits and Application of the Bangkok Rules of Female Offenders และโครงการกำลังใจในพระดำริ ได้นำเสนอนิทรรศการผลสำเร็จของการปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพในประเทศไทย ตลอดจนยังนำเสนอการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดี ผู้หญิงกระทำผิดในคดีการเล่นพนันสลากกินรวบ โดยศาลอุทธรณ์ได้อ้างอิงข้อกำหนดกรุงเทพข้อที่ หกสิบเอ็ด ในส่วนที่เกี่ยวกับการนำมาตรการที่มิใช่การคุมขังมาใช้ แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของศาลยุติธรรม และเป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศแก่ประชาคมโลก นอกจากการนำเสนอผลงานการปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพแล้ว พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ยังเสด็จไปยังพื้นที่จริง ของการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปสู่การปฏิบัติโดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เสด็จไปยังเรือนจำกลางราชบุรี ในกิจกรรม Prison on the Move Bangkok Rules in Progress Platform ก้าวใหม่ของเรือนจำ เวทีความก้าวหน้าของข้อกำหนดกรุงเทพ ซึ่งเป็นการนำเสนอให้เห็นภาพจริงของการนำข้อกำหนดกรุงเทพไปสู่การปฏิบัติในทุกมิติ รวมทั้งทรงเป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามการปฏิบัติตามข้อกำหนดกรุงเทพ และทรงมีพระดำรัสดังนี้
เรือนจำไม่ควรจะเป็นมุมมืดมุมหนึ่งของสังคม ซึ่ง พยานหลักฐานในเรื่องนี้ได้เห็นชัดว่าได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่ามี Bangkok Rules ซึ่ง เป็นการพัฒนาระบบเรือนจำโดยเฉพาะในส่วนของเกี่ยวกับผู้ต้องขังหญิงเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาดังกล่าวก็สามารถที่จะมองได้สองแง่มุม การพัฒนาในลักษณะทางกายภาพ อย่างเช่นการให้มาตรฐานทางด้านการกิน การอยู่ การเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งนี้คือการพัฒนาทางกายภาพ และ ในวันนี้ที่เราได้เห็นการพัฒนาคือการพัฒนาทางด้านจิตใจหรือ self awareness โดยการนำวิธีการทางการละครและการโยคะเข้ามา เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องได้มีโอกาสเรียนรู้ ตระหนักและค้นพบตนเอง และใช้ความเข้มแข็งทางจิตใจเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ
นี่เป็นเพียงก้าวย่างตลอด เจ็ด ปีที่ดำเนินมาของเส้นทางสายกำลังใจ โครงการในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่ทรงริเริ่มไว้ในฐานะเจ้าหญิงนักกฎหมาย และนักวิชาการของประเทศไทย ด้วยทรงใส่พระทัยกับปัญหาของกระบวนการยุติธรรม และทรงเล็งเห็นถึงความเหลื่อมล้ำของผู้ด้อยโอกาสในสังคม เปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังที่จะเป็นใจนำพาผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้นหลุดพ้นจากซอกมุมหนึ่งของความมืดมิด และได้รับโอกาสจากผู้คนในสังคม หยิบยื่นโอกาสแก่กันและกัน เปิดประตูใจ จับมือเดินไปพร้อมกับผู้ต้องขังหญิง เพราะเราทุกคนคือผู้ถือกุญแจดอกที่สอง กุญแจที่จะช่วยเปิดประตู ให้ผู้ที่กำลังก้าวออกไปจากเรือนจำ สามารถก้าวผ่านกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจ ความกลัว ความหวาดระแวง กลายเป็นกุญแจแห่งความรัก มิตรภาพ ความไว้วางใจ และกำลังใจที่มีต่อเพื่อนมนุษย์